สวัสดีครับ ผม Gun Thiengtham เหมือนเดิมครับและนี่คือเพจเจรจาคาร์เซ็นเตอร์เพจนี้ไม่ใช่แค่เพจขายรถ แต่จะเป็นเพจที่จะมาบอกถึงเกร็ดสาระน่ารู้เกี่ยวกับรถยนต์ที่คุณได้รู้กันนะครับ เหมือนเดิมครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงปัญหาปัญหาหนึ่งที่ทั่วโลกเจอรวมทั้งประเทศไทยนะครับ นั่นคือไวรัสโคโรนาหรือโรคโควิด สิบเก้า ชื่อทางการของมันนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ทำอะไรก็ต้องระวังกันไปหมด ไม่ว่าจะใส่หน้ากาก ใส่แมสเอ่อมีเจลล้างมือแอลกอฮอล์ มีสเปรย์แอลกอฮอล์นะฮะ แล้วเราจะทำยังไงในเมื่อเราทุกคนก็ยังคงต้องใช้ชีวิต ยังคงต้องออกไปทำงาน ยังคงต้องเดินทาง ยังคงต้องใช้รถใช้พาหนะต่างๆ วันนี้เจรจาคาร์เซ็นเตอร์มีวิธีป้องกันโควิด สิบเก้า ในขณะที่คุณใช้รถส่วนตัวของคุณนะครับ เราลองไปชมกันครับ หลังจากที่เราใช้งานรถยนต์ของเราเสร็จนะครับ กลับมาถึงบ้านก่อนอื่นเลย อันดับแรกทำความสะอาดมือของเรานะฮะ โดยการที่ใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ให้เราพกไว้ในรถนะครับ ทำความสะอาดมือของเรานะให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้น ต่อมาพกผ้าไว้เล็กๆฮะ เอาสเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดที่ผ้าบางๆ เช็ดบริเวณที่เราสัมผัสในรถนะครับ อย่างเช่นพวงมาลัยเป็นต้น เพราะว่าจะหยุดการแพร่เชื้อก็ตรงนี้แหละครับ บริเวณที่เราสัมผัสไป แค่นี้ก็ฆ่าเชื้อโรคได้ไปส่วนหนึ่งใหญ่ๆเลยฮะ อันดับต่อไปนะครับ เรื่องหน้ากากหรือแมส มันมีสองสีนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นด้านสีและด้านสีขาว เราจะเอาด้านสีไว้ข้างนอกนะครับ แล้วก็อันดับแรกคือคล้องที่หู หลังจากนั้นใช้มือหนึ่ง กดที่ลวดให้เข้ากับร่องจมูก ให้เข้ากับรูปจมูกนะครับ ใช้อีกมือหนึ่งดึงลงมาคุมคาง เท่านี้ก็คือใส่แมสอย่างสมบูรณ์แบบครับ เรียบร้อย อีกสิ่งหนึ่งที่น่ากลัวนะครับ เวลาเราไปไหนและรับบัตรจอดรถ วิธีง่ายๆครับ หาทัพเปอร์แวร์เล็กๆ หรือกล่องอะไรมาใส่ เวลาให้เวลาเขายื่นมาเราก็ให้เขาใส่ในนั้น แล้วก็ปิดฝาไว้ให้เรียบร้อย เราไม่ต้องสัมผัสกับมัน เช่นเดียวกันครับ เวลาเราจะกลับบ้านตอนคืนบัตร เราก็แค่เปิดฝาและให้เขาหยิบบัตรในกล่องนั้น แค่นั้นก็คือลดการสัมผัสสิ่งแปลกปลอมนะครับ ก็อย่างที่ได้ชมไปนะครับ เออใส่แมสกันนะครับ ถ้าเป็นไปได้ใส่แมสให้บ่อยที่สุด และล้างมือให้บ่อยที่สุด ลดการสัมผัสสิ่งของที่มันแปลกปลอมหรือน่าจะสกปรกหรือว่าจากเออบุคคลคนอื่นนะครับ เพื่อลดการแพร่กระจายของโรค ยังไงก็เป็นห่วงกันนะครับ เจรจาคาร์เซ็นเตอร์ขอฝากด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจรถมือสองไม่ว่าจะประเภทใดก็แล้วแต่ให้ติดต่อมานะครับ มีที่อยู่แล้วก็เบอร์ติดต่อใน Facebook Page ของร้านเจรจาคาร์เซ็นเตอร์อยู่แล้ว ยังไงก็ฝากด้วยครับ เจรจาคาร์เซ็นเตอร์ คุณซื้อรถเราซื้อใจพวกเราเป็นห่วงนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ